วันนี้พี่โป้งจะมาสอน การเขียนโปรแกรมแบบง่ายๆนะครับ โดยเฉพาะน้องๆซึ่งเริ่มต้นการเขียนโปรแกรมใหม่ๆ หรือว่ายังไม่เคยมี พื้นฐานเลยก็สามารถดูได้นะครับ โจทย์ที่จะทำในวันนี้ก็คือเราจะเขียนโปรแกรมใน Scratch โดยเวอร์ชันที่พี่ใช้ก็คือเวอร์ชัน 3.0 นะครับ เรา จะใช้ ตัวรูปภาพสตรอเบอรี่นะครับที่มีอยู่ในโปรแกรม Scratch นะครับ ทำให้มันเหมือนตกลงมาจากฟ้านะครับ แล้วก็ด้วยท่าทางที่ต่างๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่ ยกมือสตรอเบอรี่เปล่าๆสตรอเบอรี่เหี่ยวเฉา มันจะมีอยู่ประมาณ 4-5 act นะครับ เดี๋ยวลองมาติดตามดูกันนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เรายังไม่ใช้เจ้าเหมียวนะครับ เราก็ลบมันออกไปก่อน นะครับ คลิกไปที่ถังขยะนะครับ เราก็ลบมันออกไป นะครับ เสร็จแล้วเรามาเลือกดูว่าผลไม้ อันแรกที่เราอยากจะ เอามาใช้ในเกมเนี่ย เอา ผลไม้ประเภทไหนดีนะครับ เอาเป็นสตรอเบอรี่ดีกว่า นะครับ เราได้สตรอเบอรี่มาแล้ว เราก็เลือกสตรอเบอรี่ลงมานะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ coding หรือ programming ลงไปที่ตัว สตรอเบอรี่นะครับ ก็เริ่มต้นด้วยการ ไปที่ Event ก่อนนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมคือ เลือก when โอ้โทษที เมาส์มัน response ช้าเดี๋ยวขอลบก่อนตืด เลือก when ธงคลิกนะครับธงก็คือธงสีเขียวเนี่ยคลิกมันคืออันนี้เนี่ยลองคลิกดูก็ได้ ภาษาโปรแกรมเมอร์เขาใช้คำว่า run นะครับ ก็คือ ทำไงก็ได้ให้มันเริ่มทำงาน ให้โปรแกรมมันเริ่มทำงาน นะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมอยากได้ก็คือผมอยากให้ไอตัวสตรอเบอรี่นะครับ มันค่อยๆหล่นลงมาจากท้องฟ้าหรือหล่นมาจากต้นไม้นะครับ นะครับนี่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอลดขนาดของสตรอเบอรี่ก่อน ซึ่งมันใหญ่ไปนิดนึงเป็น 80 แล้วกัน ไซส์ 80 นะครับ ตอนนี้เราจะรู้ได้ไงว่าตำแหน่งของสตรอเบอรี่อยู่ที่ตำแหน่งเท่าไหร่บนหน้าจอ เราดูได้จากตรงนี้นะครับ ตำแหน่ง x 100 -112 ตำแหน่ง y คือ -109 ผมจะลองเลื่อนให้ดู ตอนนี้คือตำแหน่ง x อยู่ที่ 101 ตำแหน่ง y คือ 98แกนx ก็คือแกน x นะครับ แกน x ก็คือแนวนอนนะครับ แนวนอน แกน y ก็คือแนวตั้ง นะครับ โอเค ทีนี้เราจะทำยังไงให้สตรอเบอรี่มันหล่นลงมาจากฟ้านะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ไปที่ motion นะครับ แล้วก็เซตตำแหน่งก่อน ตอนนี้ เซตตำแหน่ง x ไปที่ ด้านบนสุดของจอแล้วกัน เป็นลบ ประมาณนะครับ ลบ180นะครับ แล้วก็ เซต y position ไปที่ ลบ180เหมือนกัน นะครับไหนดูซิตึ๊บ อ๋อ เอ๊ะแล้วเราถ้าเราเซต y เป็นบวกนี่มันจะอยู่ตรงไหนดูดิ ตึ๊บนี่ครับแสดงว่าด้านบนสุดเนี่ยคือตำแหน่งบวก180ด้านล่างสุดก็คือตำแหน่งที่ เป็นลบ180ถ้าไม่รู้ก็คือใช้วิธี test เอาแบบนี้นะครับ เป็น wording ของโปรแกรมเมอร์นะครับ เวลาเขาใช้ว่าไหนเขียนโปรแกรมออกมาแล้วลอง test หน่อยก็ทำการ test ดูนะครับ ทีนี้อย่างที่ผมบอกโจทย์คือผมอยากให้สตรอเบอรี่ไปอยู่ด้านบนนะครับ ตึ๊บ นะครับ แต่ว่า จะทำยังไงให้สตรอเบอรี่มันร่วงออกมา เพราะนั้นก็ต้องไปที่ คำสั่ง forever นะไม่เอาดีกว่า forever มันคือการ ทำซ้ำไปจนไม่มีที่สิ้นสุดนะครับทีนี้ผมแค่อยากให้ เป็นตัวอย่างก่อนก็คือทำซ้ำแค่2ครั้ง3ครั้งแล้วกันนะ3ครั้ง ก็คือให้มันร่วงลงมา3ครั้งนะครับ อันนั้นก็ไปที่ motion motion ภาษาไทยก็คือคำว่าเคลื่อนไหวนะการเคลื่อนไหว อันนี้แปลตรงไปตรงมาเนาะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ค่อยๆปรับตำแหน่งของสตรอเบอรี่ให้มันร่วงลงมา โดยที่ เพราะนั้น เราก็ต้องไป change y by 10 นะครับ ตอนนี้ y คืออยู่ตำแหน่งที่180 ใช่ไหม เพราะนั้นจะให้มันลงมาก็คือต้องใส่เป็นลบทีละ10 ให้มันค่อยๆขยับไปลองดูดิ เลื่อนออกมาแล้วเห็นปะ เอ๊ะทำไมมันเลื่อนออกมาแค่นั้น ไหนลองเปลี่ยนเป็น repeat 100 ทัน เลื่อนออกมาแล้ว เห็นปะครับ ง่ายไหมง่ายมาก นะ ง่ายมาก โอ้โห อะไรมันจะง่ายป่านนี้ไม่มีแล้ว ครับ ก็ ตอนนี้โจทย์ของผมก็คือจะทำยังไงให้ได้สตรอเบอรี่หลายๆลูก แล้วก็แต่ละลูกเนี่ยร่วงลงมา บนตำแหน่งที่ต่างๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องทำการโคลนตัวสตรอเบอรี่ขึ้นมา หลายๆลูกเลยนะครับ แล้วก็ต้องย้าย เมื่อไรก็ตามที่คลิกสตาร์ทปุ๊บ เราก็สั่งให้มัน ไปทำการวนลูปนะครับ ก็คือทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็โคลน ตัวสตรอเบอรี่ขึ้นมาหลายๆลูกนะครับ แต่ว่าเพื่อป้องกันการลืมนะครับ ทุกครั้งที่มีการโคลนเนี่ยมันจะมีการ เรียกใช้ memory จากคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดโคลนไปเยอะๆแล้วไม่ทำการลบ โคลนหรือตัว Copy ทิ้งเนี่ยมันทำให้คอมพิวเตอร์ hang ได้นะครับ เพราะนั้นเราก็ต้อง delete โคลนทุกครั้งนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือเราก็ต้องบอกตัวโปรแกรมว่าเมื่อไรก็ตามที่ เกิดการโคลนขึ้นมาเนี่ยเราอยากให้โปรแกรมมันทำอะไร ก็คือเลือก when I start as a clone นะครับ คือเมื่อไรก็ตามที่มีการโคลนปุ๊บ เราอยากให้ 1 ก็คือ position ของตำแหน่ง x y อยู่ที่ตำแหน่งไหน ลบอันนี้ไปก่อนจะได้ไม่งง เหมือนเดิมนะครับตำแหน่ง x คือแกนนอน y คือแกนตั้งนะครับ ตามรูปของตัว Scratch เนี่ยเขาจะบอกไว้แล้ว x คือแกนนอน y คือแกนตั้ง เพราะนั้น y เนี่ยผมอยากให้เคลื่อนไหวลงมาตลอดเวลา แต่ตำแหน่งที่ x เนี่ยผมอยากให้มันสุ่มนะครับ ให้มันสุ่ม ตรงไหนก็ได้ อยู่แถวบนๆเนี่ยตรงไหนก็ได้ให้มัน pop up ขึ้นมา ให้สตรอเบอรี่มัน pop up ขึ้นมา เพราะนั้น เราก็ต้องเลือก random นะครับ ให้มันทำการ random นี่เราใช้ฟังก์ชัน pick random ของแกน x ใส่เข้าไป ตั้งแต่ สุดหน้าจอเลย 180 ลบ 180 ถึง 180 ให้มันขึ้นมา เสร็จแล้ว ผมทีนี้ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วเปิดให้ดูกันก็ได้เห็นไหม ตอนนี้สตรอเบอรี่มาตึมเลยเห็นไหม นะครับเสร็จแล้วสิ่งที่เราต้องการถัดไปคืออะไรคือการทำให้มันตกลงมา เพราะนั้นเหมือนเดิมก็คือต้องการให้มัน วนลูปนะครับ แล้วก็ไปที่ motion เพื่อให้มัน ตกลงมาตามแกน y ก็คือ change y by ให้มันตกลงมาก็ใส่เป็นลบค่าเป็นลบไว้ลองดูดิ เป็นไงสตรอเบอรี่เยอะแยะเลยเห็นปะ ไม่ธรรมดา ง่ายไหมง่ายมาก โอเค นี้จะเห็นว่าไอตัว แม่แบบของเราเนี่ยมันยังคงค้างอยู่ สิ่งที่เราไปทำก็คือไปที่ลุกแล้วก็ซ่อนมันซะ คือใช้คำสั่ง hide นะครับ hide ไป แต่ว่าพอ hide แล้วเนี่ยมันจะไม่เห็นอะไรเลยเห็นปะพอรันแล้วจะไม่เห็นอะไรเลย เพราะนั้นไอตัวที่เราโคลนเนี่ยเราก็ต้อง โชว์มันขึ้นมานะครับเพราะเราต้องการซ่อนแต่ตัวแม่มัน ตัวลูกๆมันไม่ต้องนะครับลองรันดู เห็นปะร่วงมาเต็มเลยทีนี้ เย้ ร่วงมาเพียบเลย ผมลืมไปจริงๆแล้วตอน delete clone เนี่ยมันควรจะมาใส่ ในนี้มากกว่า ใช่ไหม ใช่สิ ใส่สิ เป็นยังไง ไม่ใช่ นี่ครับคือการเทสนะครับ เอากลับไปเหมือนเดิมก่อน จึ๊บมาแล้ว พอดีสับสนนิดนึงขออภัยด้วย ทีนี้ สิ่งที่ผมอยากทำถัดไปก็คือ ตัวสตรอเบอรี่ให้มันมีอิริยาบถต่างๆนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือกดไปที่สตรอเบอรี่หนึ่งที แล้วก็ไปที่ costume นะครับ เห็นไหมมันจะมีแบบ อิริยาบถมากมายเลยเห็นปะ คือผมอยากให้มันสตรอเบอรี่มันมีอิริยาบถต่างๆกันเนาะ เพราะนั้นก็ไปที่ look แล้วก็ change switch costume ดีกว่า switch costume มีอะไรเล่นมั่งเนาะ จริงๆตั้งใจ switch costume แล้วก็ให้มัน random เนาะ แต่พอดีตรงนี้มันเหมือนมันฟิกไว้ อ๋อเราใส่อ๋อนี่ดีกว่า นี่ เราใส่คำสั่ง next costume ไปเลย นะ อ๋อตอนนี้มันเป็นสตรอเบอรี่ยกมือแล้ว แต่ถ้าเราใส่ next costume ตรงนี้ล่ะดูสิ ดิ้นกันใหญ่เลยมาสตรอเบอรี่ โอเค นี่ดีว่ารู้ละ ตัวทีนี้เราใช้วิธีสอนแบบ ทำไปสดๆเลยนะ ลบอันนี้ทิ้ง ชึบ ลองกันดูดิ เห็นปะ ตอนนี้แต่ละตัวมันมีอิริยาบถไม่เหมือนกันละ บางตัวยกมือบางตัวไม่ยกมือ เดี๋ยวให้เห็นภาพให้ชัดขึ้นเนาะ ทำมันเป็นตัวเล็กหน่อย แล้วก็รันดู มันรันเร็วไปอ่ะผมว่ามันตกลงมาเร็วไป เอา-5ดีกว่า ชึบ เห็นไหมแต่ละตัวมันมีอิริยาบถไม่เหมือนกัน โชว์ คือผมอยากให้มันตกช้ากว่านี้นะพอดีตกเร็วไปหน่อย ลองใส่คำสั่ง เวทดีกว่า เวทสัก2วินาทีแล้วค่อยมัน สร้างตัวใหม่ขึ้นมา ไม่เห็นจะเวทเท่าไหร่เลยเนาะ10 วินาทีดิ ผมรู้แล้วเราไปใช้ตรงนี้ดีกว่า Create code เอา wait ตรงนี้ ปึ๊บ เห็นไหม ค่อยๆตกค่อยๆร่วงออกมา ปึ๊บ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  โอเค ง่ายไหมผมว่ามันง่ายมากเลย ทีนี้เราถ้าจะขยายมันก็คือดูผลแบบ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ค่อยๆล่วงลงมาล่วงลงมา ถ้าเราอยากให้มัน ตก จำนวนสตรอเบอรี่มันเยอะขึ้นหน่อยก็ อาจจะรอสั่งให้มันรอ 0.5 วินาทีพอ ถ้ายังไม่พอใจก็ รอแค่ 0.2 วินาที นะจำนวนมันจะเยอะขึ้น นะครับ ขยายสิ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆครับเป็น ลองไปทำดูนะครับง่ายมากถ้าเกิดมีคอมเมนต์มีคำถามอะไรเงี้ยครับก็คอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้ YouTube หรือว่าใน Facebook หรือที่ไหนก็ได้ นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ตัว Facebook ไว้ให้ด้วยแล้วก็จะทิ้ง LINE ไว้ให้ด้วยเผื่อมีคำถามเพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับน้องๆขอให้สนุกกับการ coding นะครับ